ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดลูกสาวตัวดี สาม หนานกงไหวลูบหลังปลอบใจเฉียวเฟียนเบาๆอย่าร้องให้ไปเลยเย่อู่ไม่รู้ความข้าจะสั่งสอนนางเอง เฉียวเย่อู่หัวเราะเลิกคิ้วแล้วมองไปยังหนานกงไหวท่านลุงหนานกงถึงแม้ท่านพ่อของข้าจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าถ้าข้าไม่ใช่นามสกุลเซียว ก็ต้องนามสกุลเฉียวย่อมมิใช่หน้าที่ของท่านที่จะมาสั่งสอนข้า อูเอ๋อเฉียวเฟยเยี่ยนมองบุตรีด้วยความโมโหสองสามวันมานี้บุตรีผู้นี้ก่อเรื่องให้นางตลอดข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วเจ้าคือคุณหนูสามของตระกูลหนานกง ท่านพี่หนานกงคือบิดาผู้ให้กำเนิดของเจ้า เฉียวเย่อู่เลิกคิ้วอ้อเช่นนั้นแล้วทำไมข้าถึงไม่นามสกุลหนานกงเล่าท่านกล้าออกไปบอกคนทั้งเมืองจินหลิงว่าข้าไม่ได้ชื่อเฉียวเย่อู่แต่ชื่อหนานกงเย่อู่หรือไม่ เฉียวเฟยเยียนเอ่ยวาจาไม่ออกมองหนานกงไหวอย่างน่าสงสารหนานกงไหวถอนหายใจแล้วเอ่ยว่าเย่อู่ข้ากับท่านแม่ของเจ้าก็ลำบากใจเช่นกัน เฉียวเย่อู่ยิ้มเย้ยแล้วจึงเอ่ยข้ารู้เพียงคนผู้หนึ่งแอบเล่นชู้กับชายอื่นลับหลังสามีตัวเอง ส่วนอีกคนก็แอบภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ไปเล่นชู้กับภรรยาผู้อื่นมิใช่หรือ อย่าทำเป็นเอ่ยเหมือนตัวเองยิ่งใหญ่คนทั้งโลกเทียบท่านไม่ได้ไปหน่อยเลย อูเอ๋อเจ้าเฉียวเฟยเยียนทนไม่ไหวแล้วเป็นลมไปทันที เห็นว่าหนานกงไหวอุ้มเฉียวเฟยเยียนเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามองเลยแม้แต่น้อยบนใบหน้าของเฉียวเย่อู่ยังคงมีรอยยิ้มเหมือนเมื่อครู่นางยิ้มราวกับหยุดยิ้มได้เฉียวเชียนหนิงมองนางแล้วเอ่ยถามเบาๆเจ้าทำเช่นนี้มีประโยชน์อันใด ทำลายชีวิตท่านแม่แล้วเจ้าจะมีชีวิตที่ดีเช่นนั้นหรือเฉียวเย่อู่หัวเราะหยันข้ามีความสุขเห็นนางเจ็บปวดข้าก็มีความสุข เจ้าคิดว่าเจ้าได้เป็นผู้สืบทอดชูกัวกงแล้วเจ้าจะมีชีวิตที่ดีเช่นนั้นหรือบรรดาขุนนางที่สูงส่งในเมืองจินหลิงไม่มีทางยอมรับคนอย่างเจ้าพี่ใหญ่เรามาเมืองจินหลิงเกือบปีแล้วถึงแม้คนข้างนอกจะลือว่าเจ้าคือผู้สืบทอดชูกัวกงคนต่อไปทว่าเรื่องแต่งงานของเจ้าจะราบรื่นเช่นนั้นหรือบรรดาตระกูลใหญ่ไม่มีทางยอมให้บุตรีของพวกเขามาแต่งงานกับผู้ที่ทำให้สายเลือดราชวงศ์วุ่นวายเช่นเจ้าถึงแม้ยามนี้ฮ่องเต้จะกลัวหนานกงไหวไม่ทำอันใดเจ้าทว่าเจ้าคิดว่าฮ่องเต้จะชอบขุนนางที่มีภูมิหลังอย่างเจ้าเช่นนั้นหรือ เจ้าอย่าลืมนะว่าไม่ว่าฮ่องเต้จะแย่เพียงใดแต่เขาก็คือสายเลือดของราชวงศ์อาณาจักรเซี่ยที่ยิ่งใหญ่ สีหน้าของเฉียวเชียนหนิงดูแย่เขาทำสีหน้ามืดมนและไม่เอ่ยอันใด เฉียวเย่อู่ยืนขึ้นหัวเราะเยาะเบาๆช่างเถิดเจ้าอยู่กับท่านพ่อคนใหม่ของเจ้าไปเถิดข้าจะรอดูว่าพวกเจ้าสามคนจะไปได้ไกลเพียงใด อูเอ๋อพวกเราคือครอบครัวเดียวกันเฉียวเชียนหนิงเอ่ย เฉียวเย่อู่หัวเราะเยาะหลังจากที่นางโยนข้าให้หนานกงสู่ชั้นต่ำผู้นั้น พวกเราก็มิใช่ครอบครัวเดียวกันแล้วเจ้าไม่ต้องห่วงแค้นของข้าข้าจะแก้แค้นเอง ถึงแม้ต้องแลกมาด้วยทุกอย่างพวกเจ้าไม่ต้องมายุ่ง ได้ยินเสียงการจากไปอย่างเด็ดขาดของเฉียวเย่อู่เฉียวเชียนหนิงนั่งครุ่นคิดอยู่ในห้องโถงเงียบๆในฐานะคนที่อายุเพียง สิบหก สิบเจ็ด ระยะนี้เฉียวเชียนหนิงไม่ได้มีชีวิตที่ดีนักแต่ช่วง สิบหก ปีที่ผ่านมาที่จวนวานหนิงจินอ้อนอ๋องเขาคือผู้สืบทอดหนึ่งเดียวท่านแม่ปกป้องเขาท่านพ่อรักเขาไม่ต้องกังวลอันใดแต่หลังจากมาถึงเมืองจินหลิงกลับต้องเจอกับการเย้ยหยันนับไม่ถ้วนยืมจมูกคนอื่นหายใจเขาจึงอยากจะปีนขึ้นไปข้างบนทำให้ทุกคนไม่กล้าหัวเราะเยาะเขา แต่บางครั้งที่ได้นั่งครุ่นคิดเงียบๆเขาเองก็ไม่กล้าไม่ยอมรับว่าสิ่งที่ตัวเองคิดถึงมากที่สุดก็คือช่วงเวลาที่อยู่ในจวนวานหนิงจินอ้อนอ๋องถึงแม้จะเป็นเพียงผู้สืบทอดจวินอ๋องของดินแดนอันห่างงอไกลไม่มีอำนาจใดมากมายทว่ากลับอิสระมากกว่าผู้สืบทอดชูกัวกงที่ยิ่งใหญ่ในเมืองจินหลิงแห่งนี้แต่ว่าเดินมาถึงขนาดนี้แล้วเขาจะทำอันใดได้ ชื่อเสียงของท่านแม่ชีวิตของน้องสาวแม้แต่นามสกุลที่ท่านพ่อหลงเหลือไว้ให้เขาล้วนแต่ถูกทำลายไปหมด เรือนลี่ฉิน หนานกงชวีนั่งอ่านหนังสือหลังโต๊ะหนังสือเงียบๆเหมือนเดิมแสงไฟสลัวในห้องหนังสือทำให้ใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาดูเย็นชา คุณชายแม่นางเฉียวมาแล้วขอรับนอกประตูบ่าวรับใช้เอ่ยเบาๆ เข้ามา เฉียวเย่อู่ผลักประตูเข้าไปเห็นหนานกงชวีที่นั่งอยู่ด้านในนางก็อดไม่ได้ที่จะก้มหน้าลงถึงแม้จะอยู่ที่จวนชูกัวกงมาหลายเดือนแล้วแต่นางไม่ค่อยได้คุยกับหนานกงชวีเท่าใดนักไม่รู้ว่าทำไมนางมักจะรู้สึกว่าหนานกงชวีแผ่กลิ่นอายอันตรายจากตัวหากไม่ระวังก็อาจตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตเหมือนครั้งก่อนที่หนานกงชวีเกือบจะฆ่าพี่ใหญ่เหมือนที่หนานกงชวีเอ่ยถึงแม้จะฆ่าพวกเขา เขตอิ่งเทียนก็ไม่มีทางลงโทษเขารุนแรงคนหนึ่งคือลูกชายาเอกแต่อีกคนคือลูกภรรยานอกสมรสเหล่าขุนนางจะเข้าข้างใครไม่ต้องเอ่ยก็รู้ มีเรื่องอันใดหนานกงชวีมองเฉียวเย่อู่ตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจ เฉียวเย่อู่เอ่ยเรื่องที่ท่านให้ข้าทำข้าทำสำเร็จแล้ว หนานกงชวีพยักหน้าทำได้ไม่เลวเฉียวเย่อู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งนางอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามเรื่องที่ท่านสัญญากับข้า ข้าไม่ได้ลืมเรื่องหนานกงซูใช่หรือไม่หนานกงชวีเอ่ยเบาๆเจ้าคงรู้ว่ายามนี้หนานกงซูคือกุ้ยเฟยอยากจัดการนางมิใช่เรื่องง่าย นอกจากจะทำให้นางไม่ได้รับความโปรดปราน ท่านมีวิธีทำให้นางไม่ได้รับความโปรดปรานหรือเฉียวเย่อู่ถามอย่างใจร้อนหญิงเช่นหนานอกงซูแม้แต่บิดาและพี่ชายของนางยังไม่ต้องการนางแล้วยังให้กำเนิดลูกไม่ได้เพียงสูญเสียความโปรดปรานนอจากฮ่องเต้ก็ไม่ต่างอันใดจากตายหนานกงชวีพยักหน้าแล้วจึงเอ่ยตราบใดที่จวนชูกัวกงยังอยู่หนานกงซูไม่มีทางสูญเสียความโปรดปรานจากฮ่องเต้เดิมทีเจ้ายังมีโอกาสเข้าไปแทนที่หนานกงซูแต่น่าเสียดาย ตอนนี้หนานกงซูคือคนที่อยู่ในวังหลวงเพียงคนเดียวของตระกูลหนานกง ใครก็แทนที่ไม่ได้ ความอดทนของเฉียวเย่อูขาดผึงนางตะโกนเสียงดังท่านบอกว่าจะช่วยข้า ข้าเอ่ยเช่นนั้นจริงๆแล้วข้าก็กำลังพยายามช่วยเจ้าอยู่หนานกงชวิเอ่ยเห็นสายตาเย็นชาของหนานกงชวิเฉียวเย่อู่ก็รู้สึกเย็นยะเยือกขึ้นมาในใจเอ่ยท่านท่านจะทำลายจวนชูกัวกงเช่นนั้นหรือ หนานกงชวิหัวเราะหยันจากนั้นก็เอ่ยอย่างเรียบเฉยยายจึงตกใจเช่นนี้จวนชูกัวกงมีส่วนเกี่ยวข้องอันใดกับเจ้า ถึงแม้เฉียวเชียนหนิงจะกลายชูกัวกงคนต่อไป แล้วเจ้าเกี่ยวข้องอันใด เฉียวเย่อูเงียบนางถูกบ่าวรับใช้ต่ำต้อยทำให้แปดเปื้อนเรื่องนี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองจินหลิงไม่ต้องเอ่ยถึงตระกูลขุนนางเหล่านั้นแม้แต่ครอบครัวเล็กๆธรรมดาก็คงไม่มีทางแต่งกับนางคนที่จะยอมรับนางได้ก็มีเพียงตระกูลที่อยากจะได้อำนาจของจวนชูกัวกงไม่มีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเองทว่าเฉียวเย่อูรู้ว่าถึงแม้จะเป็นตระกูลเช่นนี้ทว่าหากแต่งเข้าไปก็คงไม่มีทางมีชีวิตที่ดี ใช่สิชูกัวกงเกี่ยวข้องอันใดกับนางไม่ว่าท่านแม่และพี่ชายของนางจะมีชีวิตที่ดีเพียงไหนทว่าชีวิตของนางได้พังทลายไปแล้วพังทลายไปไม่อาจหวนคืนกลับมา ผ่านไปชั่วครู่ สีหน้าลังเลของเฉียวเย่อู่ก็ค่อยๆเด็ดเดี่ยวมากขึ้นมองหนานกงชวีแล้วจึงเอ่ยว่าท่านยังอยากให้ข้าทำสิ่งใด หนานกงชวียิ้มมุมปากอย่างแผ่วเบาไม่ยาก ในห้องหนังสือของท่านพ่อมีกล่องไม้จันสีเขียวเก่าแก่กล่องหนึ่งเจ้าไปขโมยมาให้ข้าเฉียวเย่อู่ขมวดคิ้วในห้องหนังสือ ห้องนั้นแม้แต่ท่านยังเข้าไปไม่ได้แล้วข้าจะเข้าไปได้เช่นไร แล้วอีกอย่างห้องหนังสือมีคนเฝ้าอยู่ตลอด ถึงแม้ข้าจะเข้าไปได้ แต่ข้าจะหาของสิ่งนั้นเจอแล้วนำออกมาได้เช่นไร ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ห้าร้อยแปดโหมโรงหนึ่ง ข้าหาสิ่งของเจอแล้ว แต่ตอนนี้เข้าไปในห้องหนังสือไม่ได้ แต่เจ้าอาจมีโอกาสหนานกงชวีเอ่ยเพียงเจ้านำกล่องนั้นออกมาให้ข้าข้าสัญญาว่าข้าจะนำหนานกงซูมาให้เจ้าภายในหนึ่งเดือนแล้วอีกอย่างเจ้าคงเคยได้ยินว่าท่านพ่อของข้าได้รับสมบัติมากมายจากตอนที่เขาลงสนามรบยามนั้น ข้าจะแบ่งให้เจ้าสามส่วนหากเป็นเฉียวเชียนหนิงได้ของพวกนั้นไป เขาอาจจะไม่ใจกว้างเช่นข้าก็ได้ ทำไมข้าต้องเชื่อท่านเฉียวเย่อู่เอ่ยถาม หนานกงชวีเอ่ยตั้งแต่เจ้ามาหาข้า ก็ต้องเลือกที่จะเชื่อข้าไม่ใช่หรือแต่ว่าไม่เป็นไร เขาก้มหน้าลงหยิบกล่องออกจากตู้ข้างๆแล้วโยนลงบนโต๊ะหนานกงชวีเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจนักในนี้มีตั๋วเงิน สามแสนห้าหมื่น ตำลึงโฉนดที่ดินในหลานโจวและกิจการร้านค้าสิบร้านไม่ว่าสุดท้ายจะเป็นเช่นไรของพวกนี้ล้วนแต่เป็นของเจ้า เจ้านำไปตอนนี้เลยก็ได้เจ้าคงเข้าใจว่าหากมีของพวกนี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน เจ้าก็สามารถมีชีวิตที่สุขสบายไปตลอดชีวิต สายตาของเฉียวเย่อู่ทั้งตื่นเต้นและละโมบโลภมากไม่แปลกที่ท่านแม่เอาแต่เอ่ยถึงตระกูลหนานกงและตระกูลเมิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงสินเดิมที่มหาศาลของหนานกงมั่วสิ่งของที่หนานกงชวีหยิบติดมือออกมายังมีมากกว่าเงินทองของพวกเขารวมกันทั้งหมดเสียอีก หากสำเร็จสมบัติสามส่วนที่ข้าเอ่ยก็ยังเป็นของเจ้าหนานกงชวีเอ่ย ในที่สุดศัตรูก็สู้ความโลภในใจไม่ได้เฉียวเย่อู่ยื่นมือออกไปหยิบกล่องบนโต๊ะมาไว้ในมือตัวเอง นางพยักหน้าแล้วเอ่ยได้ตกลง หนานกงชวีพยักหน้าด้วยความพึงพอใจดีมาก เจ้ารีบไปจัดการเถิดมีเวลาเพียงสิบวันเท่านั้น เข้าใจแล้วขอตัวก่อนเฉียวเย่อู่เอ่ย หนานกงชวีพยักหน้าและไม่เอ่ยสิ่งใดอีกมองดูเฉียวเย่อู่เดินออกไปองครักษ์ที่สวมชุดสีเทาด้านนอกเดินเข้ามา เอ่ยด้วยความสงสัยคุณชายเฉียวเย่อู่จะทำได้หรือขอรับหนานกงชวียิ้มหยันแล้วเอ่ยเสียงเรียบเฉียวเย่อู่ทำไม่ได้แน่นอน ข้าก็ไม่ได้หวังว่าว่านางจะทำได้ แต่ว่าเจ้าอย่าดูถูกความสามารถของผู้หญิงบางครั้งเพื่อให้เป้าหมายของตัวเองสำเร็จพวกนางสามารถทำได้ทุกอย่าง ส่งใครจับตาดูนางไว้ เช่นนั้นเฉียวฮูหยินกับนายท่าน นางตั้งครรภ์หรือหึหึน่าสนใจจริงๆไม่ต้องสนใจพวกเขาแม้พวกเขาจะรักกันมากเพียงไหนช่วงวัยทุกข์ของฮ่องเต้พวกเขาก็ทำอันใดไม่ได้ช่างน่าเสียดายเสียจริง หากปล่อยให้เด็กคนนั้นคลอดออกมาช่างเถิดส่งคนไปบอกหนานกงซูบอกว่าบิดาของเราร่วมมือกับเซียวฉุนนางรู้ว่าควรทำเช่นไร อยู่กับคุณชายทุกวันทว่ายายคุณชายจึงรู้เรื่องมากมายที่ตัวเองไม่รู้ได้ บนหลังคาหอเทียนอีในห้องโถงอันกว้างขวางมีถ่านที่อบอุ่นกำลังลุกไหม้บนหน้าต่างที่เปิดอยู่มีม่านงดงามเปิดอยู่ครึ่งหนึ่งเพื่อกันไม่ให้ลมหนาวด้านนอกเข้ามาเซียวเชียนจะย่องถือถ้วยน้ำชาหรูหราในมือลิ้มรสชาของหอเทียนอีมองดูการตกแต่งในห้องโถงก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมแม้พวกเขาจะเกิดในราชวงศ์แต่ล้วนเกิดในโยโจโยโจตั้งอยู่ทางตอนเหนือแม้ว่าจะมีใช่ดินแดนธุรกันดารทว่าก็ไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเช่นเมืองจินหลิงการตกแต่งสถาปัตยกรรมของทางตอนเหนือส่วนมากเป็นแบบหยาบๆไม่ค่อยมีการตกแต่งอันประณีตและงดงามเช่นนี้มาก่อน อัก นานๆทีได้ออกมาข้างสูดอากาศข้างนอกเซียวเชียนจะย่งที่ถูกขังอยู่ที่เรือนนานกว่าหนึ่งเดือนจึงอารมณ์ดีขึ้นไม่น้อย ลิ่นฉังเฟิงนั่งอยู่บนตั่งนุ่มด้านข้างด้วยความเกียจคร้านในมือมีจอกเหล้าอุ่นๆเงยหน้ายกเทใส่ปากเป็นครั้งคราวเขายิ้มแล้วจึงเอ่ยว่าดูเหมือนคุณชายสามจะชอบหอเทียนอีไม่น้อย ท่านคิดว่าข้าไปเปิดร้านที่เหมือนกันในเมืองโยโจดีหรือไม่ เซียวเชียนจะย่องยิ้มเอ่ยดีแน่นอนแต่ว่าท่านคงทำเงินได้ไม่เยอะเท่าอยู่ที่เมืองจินหลิงเมืองโยโจไม่ได้มีตระกูลร่ำรวยมากมายเหมือนเมืองจินหลิงลิ่นฉังเฟิงโบกมืออย่างใจกว้างแล้วจึงเอ่ยตอบไม่สำคัญมีความสุขสำคัญกว่า เซียวเชียนเหวยที่อยู่ด้านข้างได้ยินพวกเขาคุยกันก็หันหน้ามายิ้มแล้วเอ่ยขึ้นบ้างได้ยินมาว่าหอเทียนอีแห่งนี้เป็นของพี่สะใภ้เช่นนั้นหรือ ลิ่นฉังเฟิงยิ้มแล้วมองไปยังหนานกงมั่วที่ถือถ้วยชาอุ่นพิงเว่ยจวินมั่วอยู่ข้างๆใช่แล้วแม่นางมั่วรวยที่สุดในหมู่พวกเราแล้ว หนานกงมั่วเหลือบมองเขาด้วยสีหน้าที่คล้ายจะยิ้มคล้ายไม่ยิ้มคุณชายลิ่นเอ่ยเช่นนี้ได้อย่างไร ลิ่นฉังเฟิงลูบจมูกตัวเองยักไหล่แล้วเอ่ยตอบข้าทำงานให้ผู้อื่นยากจนจะตายไป ยากจนจริงๆอย่างมากก็แค่ใช้เงินทุกคนตระกูลลิ่นจนตาย ทันใดนั้นสามพี่น้องตระกูลเซียวก็สับสนจะว่าไปแล้วพวกเขาก็เป็นลูกชายาเอกของท่านอ๋องหวงจือหวงซุนมีสถานะสูงส่งแต่หากเอ่ยตามตรงแล้วพวกเขามีเงินไม่มากนักเซียวเชียนชื่อกับเซียวเชียนเหวยยังพอไหวพวกเขาล้วนแต่งงานแล้ว เยี่ยนอ๋องจึงแบ่งกิจการให้พวกเขาตระกูลของชายาเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงก็จริงแต่เซียวเชียนจะย่งที่อายุเพิ่งจะสิบสี่กลับน่าสงสารนอกจากเงินรายเดือนแต่ละเดือนนอและเงินที่มารดามอบให้เป็นครั้งคราวเขาก็ไม่มีรายได้อื่นอีกโชคดีที่เขายังเด็กกฎเกณฑ์ของตระกูลเยี่ยนอ๋องก็เข้มงวดจึงไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมาย เดิมทีไม่ได้คิดอันใดทว่าตอนนี้พอพิจารณาลูกพี่ลูกน้องของตัวเองแล้วถึงแม้จะลาออกจากตำแหน่งมาอยู่ที่จวนเฉยๆแม้แต่ตำแหน่งผู้สืบทอดก็คืนให้จวนจิ้งเจียงจวินอ๋องทว่ามารดาของเขาคือองค์หญิงฉังผิงชายาของเขาคือซิงเฉิงจวินจู้ศักดินาและเงินทองขององค์หญิงฉังผิงกับซิงเฉิงจวินจู้รวมถึงสินเดิมอันมหาศาลของซิงเฉิงจวินจู่แม้ลูกพี่ลูกน้องของเขาจะไม่ทำอันใดเลยแต่ชีวิตนี้ก็คงไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน เห็นสายตาแปลกๆของพวกเขาทั้งสามมองไปยังเว่ยจวินมั่วลิ่นฉังเฟิงแอบหัวเราะในใจหากพวกเจ้ารู้ว่าในมือของเว่ยจวินมั่วยังมีสมบัติของฮั่นอ๋องที่แม้แต่ฮ่องเต้ก็หาไม่พบแล้วยังมีสำนักวังจื่อเซียวที่รุ่มรวยพวกเขาคงอิจฉาจนร้องไห้ เว่ยจวินมั่วเงยหน้าขึ้นมาเหลือบมองลิ่นฉังเฟิงจากนั้นจึงเอ่ย สองวันนี้มีการเคลื่อนไหวอันใดหรือไม่ สีหน้าของลิ่นฉังเฟิงเคร่งขรึมขึ้นเลิกคิ้วแล้วเอ่ยตอบไม่มีการเคลื่อนไหวใหญ่อันใด แต่ทั้งสองฝั่งยังมีการเคลื่อนไหวเล็กๆดูเหมือนว่าเซียวเชี่ยนเย่จะทนเซียวฉุนไม่ได้แล้วไม่ยากที่จะเข้าใจไม่ว่าฮ่องเต้พระองค์ใดก็ย่อมไม่อยากมีผู้ที่อยากจะควบคุมตัวเองคอยจับตามองตลอดเช่นนี้แล้วอีกอย่างคนผู้นั้นยังเป็นคนฆ่าบิดาของตัวเอง พวกเราจะช่วยหรือไม่ลิ่นฉังเฟิงเอ่ยถามตอนนี้หนานกงไหวหยวนชุนและยังมีตระกูลขุนนางสองสามตระกูลเอียงไปทางเซียวเชียนเชียนขุนนางเก่าแก่ในราชสำนักก็คงสนับสนุนเซียวเชียนเชียนแต่ว่า ก็ยังมีคนหลายคนแอบสนับสนุนเซียวฉุนหนึ่งในนั้นรวมถึงอันจวินอ๋องและเฉิงจวินอ๋อง เซียวเชียนลั่วหรือเว่ยจวินมั่วขมวดคิ้วลิ่นฉังเฟิงพยักหน้าแล้วจึงเอ่ยดูเหมือนอันจวินอ๋องกับเฉิงจวินอ๋องจะคิดว่าเซียวเชียนเย่ทำให้รัชทายาทสวรรคตเพียงแต่ไร้ซึ่งหลักฐานไม่รู้ว่าเซียวฉุนเป็นคนบอกพวกเขาหรือไม่ที่จริงแล้วใครเป็นคนบอกก็ไม่สำคัญพวกเขาต้องการเพียงเหตุผลโต้ตอบเซียวเชียนเย่ถึงแม้ข่าวจะเป็นแค่ข่าวลือแต่ก็เพียงพอสำหรับผู้ที่ยินดีจะเชื่อ สายลับล่ะ เว่ยจวินมั่วขมวดคิ้ว ลิ่นฉังเฟิงยิ้มพลางเอ่ย สายลับยิ่งน่าสนใจ เซียวฉุนควบคุมกองกำลังวังหลวง แต่ในค่ายเมืองหลวงที่สิบสามก็มีคนของเซียวเชียนเชียนแม่ทัพใหญ่สองสามคนก็เข้าข้างเซียวเชียนเย่ดูเหมือนเซียวเชียนเย่จะได้เปรียบแต่ว่าอย่าลืมว่ากองกำลังวังหลวงควบคุมวังหลวงไว้ทั้งหมดหากเซียวฉุนตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากถึงแม้เซียวเชียนเย่จะรอดเกรงว่าฮองเฮาและบรรดากุ้ยเฟยคงจะไม่มีทางรอด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ